I can't do anything here. I am just nothing for me, only life.
สวัสดีครับผมโอเล่ เอ็ม จี ครับผมเป็นไงบ้างครับเจ้า HS สวยไหมครับผม ผมว่าเราจะครอบครองตัวมันได้เนี่ย มันต้องมีโปรดีๆ แล้วมันต้อง แบบสุดๆในภาวะอย่างนี้นะครับผมเราไปดูสามสุดกับโปรโมชั่นของเขาด้วยกันนะครับ ไปดูด้วยกัน
วันนี้จะมาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม คุ้มราคายังไงนะครับผม กับราคาพิเศษ MG HS ตัว D สีขาวนะครับ ราคาปกติ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ลดเหลือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม พร้อมพบกับสุดต่อไป
เป็นไงล่ะครับผม จากน้องทีสุดที่หนึ่งไปคุ้มคุ้มยังคุ้มพอไหมครับ ถ้ายังคุ้มไม่พอนะครับ เอาสุดที่สองไปเลย เยอะสุดครับผม ผมบอกได้เลยนะครับผมของแถมเยอะสุด ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ของแถมนะครับ ผมแนะนำให้เอากระบะมาด้วยนะครับผม ถ้าจะเอาของแถมกลับบ้านเพราะต้องใส่กระบะอีกคันหนึ่งกลับบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดให้เลยครับผมจัดเต็มนะครับบอกก็เลยเยอะสุดครับผม MG HS ครับผมให้เยอะสุดเลยครับผม สุดที่สองครับผม ไปดูสุดที่สามด้วยกัน
ที่สามคือต่ำสุดครับผม ต่ำในที่นี้คือ ดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับ ดาวต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นไงล่ะครับ ต่ำพอไหมครับ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ
คือเป็นไงครับสุดเดี๋ยว โอ้พี่คน สุดมันจะก็คือว่าสุด
คุ้มสุดของผมคุ้มคุ้ม
เอาเดี๋ยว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  เอาทีละคนแล้วกันทั้งนั้น ทีละคนนะ ทีละคนทีละคน อ้าว อะไรนะ
คุ้มสุด
คุ้มสุด เยอะสุดครับ
ต่ำสุดครับผม
เป็นไงนะครับสามสุดสุดเลยครับ
สุดจริงๆครับผม
สุดครับผม
สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม
ครับผมเจอที่ เอ็ม จี ชัยภูมิสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ เอ็ม จี ชัยภูมินะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผม
สวัสดี